ค่ะ
อยากกินเอง
มาม่ามันเป็นอาหารที่อร่อย
สุดๆรู้ตัวไหมนะสมมา So birthday tomorrow. Bye bye ลูกบาย
ได้ค่ะ
สุดๆต้องให้
มุมไหนก็หล่อ
ด้านหลังยังหล่อ
ใช่
ขอบคุณมันดีคุณยัง
มีแฟนยังคะ
คือเรื่องของเรื่องตอนนี้คือแอบขโมยไฟของคุณภรรยามาใช้ครับ เห็นเขาซื้อมาไลฟ์นู่นนี่นั่นเราก็เลยแบบ ขอยืมมาไลฟ์บ้าง โอเคเลยนะฮะ อุ้ยมีสิวด้วยใช่ครับมีสิวที่หนวดครับ น่าสงสาร ปิดสิวก่อน กลับบ้านกันยัง ไม่เอาหน้าใกล้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวเห็นสิว ประมาณนี้นี่หว่า สิวหาย สายหิวสิวหายฝากผลงานกันสักนิดนึงนะครับ วัน ทุ่ม จะมีรายการ Infinite Challenge Thailand นะครับก็ เป็นรายการ format ของเกาหลี จะ on air ทาง LINE TV ตอน 2 ทุ่ม ก่อนแล้วก็ต่อที่ช่อง Workpoint 3 ทุ่ม ฝากติดตามมาด้วยนะครับเทปแรกรายการนี้จะเป็นรายการที่คุณจะได้เห็นพี่พุทธใน โหมดพี่พุทธน้องพุทธเฮียพุทธของทุกๆคนในโหมดที่เป็นแบบ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน อย่าลืมติดตามนะจ๊ะ วันศุกร์ แล้วก็ฝากติดตามรายการ Knock the Door ด้วยชักสุขเข้าบ้านนะครับทำกับพี่ซาร่าฝากไว้2รายการ ส่วนวันพฤหัสจัดรายการวิทยุนะครับวันศุกร์ก็จัดรายการวิทยุนะครับถ้าเกิดว่าใคร อยากจะมา ปะแป้งเล็กน้อยรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เล็กน้อยนิดเดียวนะก็เรียนเชิญอะไรนะเมียไม่อยู่แอบมาไลฟ์หน่อยเฮีย ใช่วันนี้เฮียกลับบ้านก่อนใช่ไหม เพราะว่า คุณจุ๋ยเขาไปถ่าย ละครเพิงรักเพิงแค้นยังไม่กลับ แล้วเฮียก็เลยเห็นไฟมันวางอยู่ก็เลยมีขาตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยเลย ก็เลยเอามา ไลฟ์เล่นๆ เดี๋ยวจะไปละ ส้ม อยากปะแป้งเฮียต้องทำไง มีคนถามมานะครับวันศุกร์เรียนเชิญครับ วันศุกร์ก็ จัดรายการวิทยุเสร็จแล้วก็จะลงมา ที่ล็อบบี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะ รดน้ำแบบน่ารักน่ารักนะ แล้วก็ปะแป้งแบบน่ารักน่ารักนะไม่เอาแบบ เลอะเทอะเปียกอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวเขาไล่เอานะครับ ก็สามารถมาได้นะครับวันศุกร์ ให้ทุกคนชาเล่น เป็นละครรีเมคจากจีนครับคุณบัสเบอร์ครับ แล้วก็เพิ่งเปิดกล้องไปเมื่อวาน ปีหน้าต้นปีจะได้ดูครับเล่นกับพี่ออมสุชาครับ ถ้าพี่บอยอนุมัตินะครับ <laughs> แล้วก็หลังจากนั้น ก็จะถ่าย Boss and Me แบบยาวๆ แล้วก็น่าจะได้ดูกันช่วงต้นปี พร้อมๆกับที่จีนเลย Where is พี่จุ๋ย พี่จุ๋ย shooting TV drama อือฮึ คิดถึงเฮียกับพี่เป้เนอะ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  อยากกลับไปจัดรายการที่ชิลมอร์นิ่งตอนเช้าอีกอะ8 โมง 10 โมงชอบมากเลย <coughs> ขอไปเอาน้ำแป๊บนึง คุยกันเองไปก่อนนะ บอกว่าอยากให้เฮียไลฟ์กับป๋าตอนนี้ป๋ายังไม่กลับเลยครับ คุณออลลี่บอกว่า เฮียมองไม่ทันเพราะเฮียแก่ใช่ไหม เดี๋ยวจะโดน กินส้มไหมแบ่งให้เอาป่ะ อ่ะตั้งใจอ่านข้อความสักหน่อย Hi from Malaysia Selamat datang นะครับ Say hello นะครับ อือฮึ You look so handsome. Thank you. ยังไม่หมดอีกเหรอส้มอ่ะพี่ต่ายถามยังครับ Orange ภาษาจีนเรียกว่าสุเฉิงสุเฉิง เพิ่มวิตามินซีครับ ใช่ครับชอบทานผลไม้